คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Ch สอง นะครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเกมนี้กันอีกแล้ว Lucky Neko เออหรือว่าแมวนรกของค่าย พี จี Slot กันนั่นเองอ่ะแต่วันนี้ที่มาเนี่ยไม่ได้ตามสูตรนะ วันนี้เข้ากลุ่มก่อนเออกลุ่มก็แจ้งไว้หลายเกมนะ แต่ก็มีเกมนี้ด้วย Lucky Neko เออก็ลองจัดซะหน่อยแม่เล่นนานกันแล้ว ส่วนที่คนอื่นแจ้งเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไกลกูเองนี่แหละแจ้ง <laughs> โอเคก็ลองจิ้มมาหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ กลุ่มพูดคุยอ่าหรือว่าจะมีสมาชิกเนี่ยแกล้งเจงแตกวันละสามรอบด้วยกันอ่า ก็มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆของมันนี่มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลยรวมไปถึงสูตรสแกนสล็อตที่แสดงอัตราการแตกของแต่ละเกมก็เช่นเดียวกันถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยไปลุยกันเลยเพื่อนๆอ่ะทุนมา สองพัน วันนี้เออเล่นค้างรอบแล้วชนะมา เก้าศูนย์หก อ่ะขอไป bet สิบก่อนแล้วกัน เกมนี้ผมไม่ค่อยจะเล่นนะครับเพื่อนเออเป็นเกมที่อยู่นอกสายตาอีกแล้วของผม เล่นประมาณ สองสาม ครั้งเอง เออ วันนี้มาเออก็ ในกลุ่มอะนะในกลุ่มเออ เล่นตามในกลุ่มกันหน่อยอ่ะ อ่ะ bet สิบตึงเว้ยสามสิบกันหน่อย นี่สาลาย ก็ step เดิมนะครับเพื่อนเลือกหน้าแป๊บหนึ่งก่อนไปกดซื้อนะเออ ผมนี่ไม่ได้ถ้าหน้าไม่สวยนี่ไม่ซื้อเด็ดขาดอ่า นี่อะไรนะโคมไฟเออเกือบเรียกเป็นบอลลูนและไอสัตว์รอบนี้เรียกบอลลูน <laughs> นี่สาลายสวยเหลือด้านบนสวยงามมาก ฮึบนี่พัด โอ้ยตารางวันนี้มันเนิร์ดๆนะหายไปสี่ร้อยแล้วเพื่อนๆจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษกูตัวเองอะตัวกูเองเลยเออ ก็เป็นคนแจ้งเองอะไอสัตว์เออ <laughs> วันนี้จัดให้เห็นกับตาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเออ มาเบ็ดสี่สิบดู นี่ เจมาสวย อุ้ยขาดตัวเดียว scatter กดเลยเออหน้าสวยแล้วนะครับเพื่อน มาสิบหมุน คูณสอง พัดมาวายหนึ่ง เจ็ดหมุน เฮ้ย หกหมุนไม่จ่ายเลยเพื่อนๆตอนนี้ โอ้โหห้าหมุน เจ คูณสิบสอง สิบ คูณสิบสี่ ยี่สิบแปด ไอสัตว์ ชิบหายแล้วยังไม่ถึงร้อยเลยตอนนี้ เจ เค สไลด์ได้ไหมช่องสอง โอ้ย ขาดสไลด์ช่องสองเลยซองหมุน ตอนนี้ได้อยู่ที่ร้อยสี่เจ็ดนะครับเพื่อนๆซื้อไปเจ็ดห้าศูนย์ บันไลแล้วกู แจ้งเองซะด้วย จบไปที่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเพื่อนๆดอกนี้ชิปหายกันเลย เจ๊งกันละเนระนาดอ่ะ โอ้ยุ่งแล้ว ลุยต่อ ลุยต่อ เออ สิบมา เออ รอบนอกเริ่มมานะครับเพื่อนๆตอนนี้เมื่อกี้ก็ได้เลยนะ ซูชิ เออ เนี่ยตัวเนี้ย นี่ คิว อุ้ย ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้วเพื่อนๆเบ็ดสามสิบด้วย มาป่ะ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย สูงไป เจ็ดห้าศูนย์ ไป รอบที่สองนะครับเพื่อน เออ เหลือห้าสิบหกตอนนี้ ไอสัตว์ ต้องถึงลูกถึงขิงนะครับเพื่อนๆ เออ เพราะเป็นคนแจ้งเองด้วย อ่า เจ็ดหมุน เฮ้ย ห้าหมุน ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว เค สไลด์ได้ไหมช่องสอง โอ้ย ขาดสไลด์ช่องสอง เค โอ้ย สองหมุน ตอนนี้จะได้หกสิบสี่ เจ คูณสิบ พัดได้ไหมช่องสอง นี่ อะไรเนี่ย ซูชิมา สองเจ็ดศูนย์ พัดได้ไหมช่องสอง สวย พัดช่องสอง นี่ ห้าร้อยสี่ เจ มาอีกหนึ่ง นี่ โผล่อีกหนึ่ง โอ้โห รอดตายกู เก้าสี่ศูนย์ เพื่อนๆ คอมโบดอกนี้ โอ้โห มาเลยอีกสองหมุนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ยังมีโอกาสให้ผมแก้ตัวได้อีกนะ เออ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลย โอกาสแก้ตัว จบไปที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ โอ้โห รอดตาย มา ลุยกันต่อ เหลืออีกพันกว่าบาท อืม ยังยังยังไม่จบเพื่อนๆ เออ ยังไม่จบ อย่าคิดว่าจบนะ ทุนยังอยู่ เออ เหลือตั้งพันกว่าเนี่ย มา ขึ้นเบ็ดโหดเลย สี่สิบ เลย เฮ้ย จะตึงนานลูก มาเบ็ดห้าสิบดู คิว เฮ้ย โอ้โห ไม่ออกเลยไอ้สัตว์ โอ้ย เหลือสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห เข้า เข้า scatter ดอกห้าสิบเพื่อนๆ เอาละ จะบันเทิงไหม ลุ้นกัน สามสิบ คิว โอ้โห สวยดอกนี้ ร้อยยี่ แมวทอง โอ้โห ไม่โผล่เลย โอ้โห ทองนี้สวย เจมาด้วย แปดสี่ศูนย์ แมวทอง แมวทองไปไหนหมดวะ มาแค่ตัวเดียวเอง นี่มาอีก เอาละ เอาละ ไอ้สัตว์ นี่ เคกับ เอ ยังไม่หยุด เอาละ กูฟื้นแล้วตอนนี้กูฟื้นแล้วสิบจะไม่ช่องสอง เอมาอยู่ สิบจะไปช่องสอง โอ้โหขาดสิบช่องสอง จบไปที่หนึ่งเจ็ดสองห้านะครับเพื่อนๆโอ้โหเข้าไปห้าสิบเหลืออีกแปดหมุน มา คูณสิบนะครับเพื่อนๆตอนนี้ พัดโอ้โหแจมคูณสิบสอง ไม่คอมโบต่อเนื่องแต่ดอกนี้ได้ไปพันสองนะครับเพื่อนๆสำหรับพัดดอกนี้ถือว่าสวยงามมากเหลืออีกห้าหมุน สี่หมุน พัดอีกแล้วโอ้โห สัตว์สองพันสี่ดอกนี้โอ้โหช็อตต่อช็อตจริงๆโอ้โห แต่มันจ่ายแบบนี้ก็โอเคนะครับเพื่อนๆจบไปที่สองพันสี่สำหรับไม้นี้โอ้โหเลขสามหมุน เจมาคูณสิบสี่ โอ้โหขาดสิบช่องแรกไม่งั้นเละเพื่อนๆไม่งั้นเละเต็มกระดาน คูณสิบหก เค นี่สี่แปดศูนย์สาลายโอ้โหคาซูชิ โอ้โหซูชิช่องแรกนะบันเทิงนะ ได้วายมาด้วย โอ้โหไม่จ่ายซะแล้ว จบไปที่หกห้าแปดห้านะครับเพื่อนๆโอ้โหสำหรับ ฟรีสปินรอบนี้ก็เป็นห้าสิบโอ้โหรอดตายกูรอดตายเลย โอ้โหเป็นคนแจ้งเองซะด้วยรอบนี้โบนัสไทม์ โอ้เมื่อกี้ก็เคาะเคาะเคาะตึงยาวๆเลยเพื่อนเหลือสองเจ็ดเจ็ด โอ้โหเข้าฟรีเบ็ดห้าสิบแล้วมันจ่ายด้วยที่สำคัญ โอ้โหรอดตายเลย ดูกับสปินรอบเมื่อกี้นะครับเพื่อนจบมาที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับเพื่อนโอ้โหถือว่าสวยงามมากๆก็มา สองพัน บวกประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับเพื่อนๆเกือบ ห้าพัน เลยทีเดียวก็เบรกแน่นอนนะครับเพื่อนได้มาขนาดนี้เราเบรกอย่างแน่นอนเออก็เกือบลุ้นเนี่ยลุ้นแทบแย่เนี่ยทำท่าจะเจ๊งแล้วด้วยในรอบแรกโชคดีนะครับอย่างเข้าฟรีเบ็ดห้าสิบอ่ะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ